สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY ครับ สำหรับใครที่มักจะมีปัญหาอาการจุกเสียด แน่นท้อง ท้องอืด ท้องเฟ้อ ผิวหนังแห้งกร้านบริเวณข้อศอกหัวเข่าส้นเท้า เตาไมโครเวฟมีกลิ่นอับสกปรก อยากทำความสะอาดเครื่องเงินเครื่องทองเหลืองสแตนเลสให้ดูเหมือนใหม่ มีปัญหามดเข้ามารบกวนภายในบ้าน รวมทั้งวิธีการแก้ปัญหาสุขภาพแบบง่ายๆ อย่างน่าเหลือเชื่อจากเปลือกมะนาว ไปดูครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเรา อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับอย่าทิ้งเปลือกมะนาวที่บีบใช้แล้วมีประโยชน์มากกว่าที่คุณคิด เอาไปทำอะไรได้เยอะมาก เป็นที่ทราบกันดีว่ามะนาวนั้นมีประโยชน์มากมาย ไม่เพียงแต่เราใช้น้ำมะนาวเพื่อบริโภคเท่านั้น หรือแม้แต่ทำอาหารเครื่องดื่ม แต่เปลือกของมะนาวยังมีประโยชน์อีกมากมาย ท่านทราบหรือไม่ครับว่าเปลือกของมะนาวนั้นมีประโยชน์ไม่แพ้น้ำหรือเนื้อเลยทีเดียวครับเพราะเปลือกมะนาวจะมีน้ำมันหอมระเหยเพียบ และยังมีวิตามินซี แคลเซียม โพแทสเซียม แมกนีเซียม โฟเลต และเบต้าแคโรทีน สารอาหารและประโยชน์เหล่านั้นช่วยในการป้องกันโรคกระดูกพรุน โรคไขข้ออักเสบ ช่วยในการรักษาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ จุกเสียดแน่นท้อง และช่วยในการขับลมได้ดีครับ ที่สำคัญมีเส้นใยอาหารเพียบ เปลือกมะนาวที่คั้นเอาน้ำออกจนเกลี้ยงนั้น จริงๆแล้วยังทำประโยชน์ให้กับเราได้อีกมากครับ โดยประโยชน์ที่ว่าใช้ได้กับร่างกายและสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา เริ่มจากข้อที่หนึ่ง ช่วยเพิ่มความหอมให้กับอาหาร ใช้เปลือกมะนาวหั่นเป็นเส้นเล็กๆบางๆนะครับ ไปเพิ่มความหอมให้กับเมนูอาหาร หรือว่าจะใส่ในขนมก็ได้ทั้งนั้น ข้อที่สอง ต้มน้ำดื่ม ช่วยแก้อาการต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคกระเพาะอาหาร มีอาการจุกเสียด หรือว่ามีเสมหะ ถ้าจิบน้ำอุ่นๆที่ใส่เปลือกมะนาวลงไป รับรองว่าอาการจะดีขึ้นอย่างแน่นอน ข้อที่สาม ช่วยในการประทินผิว ความที่เปลือกมะนาวมีกรดอ่อนๆ จึงนำมาทาบริเวณข้อศอกหัวเข่าส้นเท้าที่แห้งกร้าน และติดว่าจะด้านหน่อยๆได้ครับเมื่อทาบ่อยๆ ผิวหนังบริเวณดังกล่าวจะนุ่มขึ้น ข้อที่สี่ ทำความสะอาดเครื่องเงินและสเตนเลส ให้นำเอาเปลือกมะนาวไปเช็ดทำความสะอาดเครื่องเงิน ทองเหลือง ทองแดง และสแตนเลส รับรองว่าจากที่ดำๆหม่นๆ จะกลับมาวาววับใสแจ๋ว ยังกับเพิ่งซื้อมาใหม่ๆเลยทีเดียวครับ ข้อที่ห้า ทำความสะอาดไมโครเวฟ เป็นวิธีที่ง่ายมากๆครับ โดยการใช้เปลือกมะนาวที่มีน้ำค้างอยู่หน่อยๆนะครับ ใส่ในถ้วยเติมน้ำลงไป อุ่นร้อนสักประมาณสองนาที แล้วก็นำมาถูทำความสะอาดในไมโครเวฟได้เลย ข้อที่หก มดหลบไป เปลือกมะนาวมาแล้ว แค่นำเอาเปลือกมะนาวไปวางบริเวณทางเดินของมด แค่นี้เองครับ มดก็กระเจิงไปแล้ว ข้อที่เจ็ด สร้างกลิ่นหอมภายในบ้าน โดยการนำเอาเปลือกมะนาวใส่ในขวดปิดฝาทิ้งไว้สักพัก แล้วนำไปวางตามจุดต่างๆของบ้าน หรือว่าจะนำไปใส่เพิ่มในเครื่องหอมชนิดอื่นๆ ที่มีอยู่แล้ว ก็ถือได้ว่าเป็นการเติมความหอมให้กลิ่นได้อีกทางครับ ข้อที่แปด คราบชากาแฟติดแก้ว ทำความสะอาดยาก แค่ใช้เปลือกมะนาวสักสองชิ้น ใส่ลงไปในแก้วกระเบื้อง แล้วเทน้ำร้อนตามลงไปครับ ทิ้งไว้สักสองชั่วโมง หลังจากนั้นนำเอาเปลือกมะนาวมาถูคราบ แล้วล้างทำความสะอาดตามปกติ ข้อที่เก้า ช่วยในการบำรุงและดูแลเหงือกให้เป็นสีชมพู หลังจากแปรงฟันเสร็จ นำเอาเปลือกมะนาวถูนวดให้ทั่วบริเวณเหงือกทั้งบนและล่าง จะช่วยทำให้สุขภาพเหงือกดี เปลือกมะนาวมีฤทธิ์เป็นด่างในธรรมชาติ ทำให้ช่วยในการรักษาค่า พี เอช ของร่างกาย ทั้งนี้มะนาวยังช่วยในการต่อต้านจุลินทรีย์อย่างเช่นเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา วิธีใช้เปลือกมะนาวด้วยวิธีการง่ายๆก็คือนำไปแช่แข็งประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง จากนั้นนำมาขูดแล้วก็โรยลงบนเครื่องดื่มหรือว่าอาหาร ประโยชน์ของเปลือกมะนาวยังมีอีกมากมายครับ ไม่ว่าจะช่วยในการทำความสะอาดมือจากกลิ่นคาวของอาหาร นำไปเป็นส่วนผสมของยาสมุนไพรอีกมากมาย ต่อจากนี้ไปนะครับ อย่าทิ้งเปลือกมะนาวอย่างเด็ดขาด เพราะว่ามันมีประโยชน์อย่างมากมาย แต่หากเปลือกมะนาวไม่มี ก็สามารถใช้เปลือกส้ม เปลือกเลมอน หรือว่าเปลือกของมะกรูดแทนก็ได้ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆครับ ที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ ก่อนจากกันบอกเราหน่อยว่า ท่านเคยเอาเปลือกของมะนาวมาใช้ประโยชน์อะไรบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป และหากท่านเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพ แล้วก็ชอบเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามนะครับ และยังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายมาฝากท่านทุกๆวัน สำหรับวันนี้ Nava DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ